สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานที่ไข่จะรีบรีบอัดเลยเพราะว่ามันใกล้ช่วงที่ คือทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเพราะฉะนั้นตอนนี้คือไข่จะต้องแบบเตรียมให้เร็วที่สุดพลังงานตรงนี้ก็เลยรีบอัดให้นะคะเป็นความรักในธาตุทั้ง4ธาตุที่เป็นของเดือนมีนาคมไข่จะอัดไว้แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยพลังงาน12ราศีเพราะว่าช่วงมีนาเป็นช่วงที่ไข่คลอดเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาบางอย่างได้ด้วยในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ทีนี้ มาดูกันนะพลังงานตรงนี้เป็น energy random ของความรักธาตุดินในช่วงมีนาคมนะคะมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างก็คือคนที่อยู่ในชาร์ตที่เป็นพฤษภกันมังกรคุณมีราศีนี้หรือลัคนานี้หรือว่ามีชาร์ตของดาวศุกร์อะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในพลังงานตรงนี้ที่เป็นธาตุดิน ดูคลิปนี้ได้นะคะเป็นพลังงานของ energy ที่ใครแอบส่องในช่วงมีนาคม มาดูกันพลังงานตรงนี้แรนดอมเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกันนะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะเป็นพลังงานของคุณโดยตรงแล้วก็สามารถถามไพ่ได้ด้วยรวมถึงการส่องความรู้สึกของใครบางคนที่อยากส่องได้ด้วยเป็นโปรเสริมที่ไข่ใช้ไพ่พิเศษด้วยนะคะถ้าสนใจก็แบบทักมาจองคิว มาดูพลังงานกันซิว่าพลังงานตรงนี้ energy ความรักธาตุดินในช่วงเดือนมีนาคมพลังงานช่วงเดือนมีนาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรเป็นอย่างไรบ้างขอดูไพ่หน่อย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน พลังงานในช่วงเดือนมีนาคมพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินเป็นอย่างไร โอเคพลังงานของบางคนนะ energy ตรงนี้มีพลังงานแบบนี้ธาตุดินบางคนเนี่ยในช่วงพลังงานมันอาจจะเกิดมาก่อนมีนาก็ได้หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าอยู่ในพลังงานใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลจาก วันที่เป็นพลังงานตรงนี้มากก็คือพลังงานของ energy ไพ่นี้คือ ธาตุดินบางคนน่ะยังมีสถานการณ์ความรักที่แบบมันไม่ใช่ทุกคนนะคะมันไม่ใช่ทุกคนพลังงานนี้คือเป็นพลังงานแรนดอมเพราะฉะนั้นมันจะมีธาตุดินบางคนที่มีสถานการณ์นี้คือความรักอ่ะคุณยังรอสถานการณ์บางอย่างอยู่เลยเช่นบางคนที่เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าอยู่กันคนละที่หรือความรักมีปัญหาที่เป็นช่องว่างที่ห่างกันหรือปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้คนสองคนพรากจากกันในช่วงเวลาโมเมนต์นี้หรืออีกในหนึ่งคนบางคนรอสถานการณ์ความรักที่รอการแสดงออกบางอย่างที่สามารถที่จะแบบมีโอกาสเป็นคู่หรือพัฒนาได้มันเป็นแกปอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันพลังงานไพ่นี้มีบาง energy จะเป็นพลังงานเหมือนคล้ายๆกับ ช่วงเวลาการรอคอยความรักที่สามารถให้มันหมดช่วง time apart อะ หมดช่วงบางอย่างที่แบบว่าเป็นโสดหรือแอบดูกันอยู่หรือว่าแอบส่องกันอยู่หรืออะไรแบบนี้ขอให้หมดเวลาช่วงแบบนี้ไปเพื่อรอจังหวะการที่สามารถที่จะ express หรือ feeling บางอย่างได้พลังงานตรงนี้มี energy ไพ่แบบนี้ต่อมาด้วยนอกจากจะมี separation ขึ้นมีไพ่ forgiving and learning เพราะฉะนั้นมันจะมีธาตุดินบางท่านตรงนี้ที่เขาเรียกว่าความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอช่วงเวลาของการเรียนรู้มากๆบททดสอบการให้อภัยการเยียวยาการปล่อยพลังงานอดีตที่มันไม่ดี คนบางคนอาจจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนา ตัวคุณอาจจะมีเจตนาหรืออาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่มีเจตนาในบางเรื่องแต่บางทีมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรค่ะอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วที่เป็นพลังงานอดีตค่ะจะบอกว่าพยายามเรียนรู้กับมันและปล่อยวางในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไปแก้ไขอะไรตรงนั้นมากไม่ได้ เราสามารถเอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาทำให้พัฒนาเหมือนคล้ายๆกับว่า ในปัจจุบันหรืออนาคตความรักเราจะไม่ทำซ้ำรอยในสิ่งที่มันไม่ดีนะอะไรแบบนี้ทีนี้พลังงานตรงนี้อย่างที่ไข่เกริ่นไปคือมันจะมีพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่าเป็นธาตุดินที่มีความรักที่แบบ เป็นทั้งคู่ที่เรียนรู้กันพร้อมให้อภัยกันเป็นทั้งคู่ที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ มีพลังงานของความโรแมนติกที่กระตุ้นให้คุณทั้งคู่แสดงออกความรักซึ่งกันและกัน มันจะมีธาตุดินบางคนที่มีพลังงานแบบนี้แต่มันจะมีพลังงานของธาตุดินบางท่านที่ไพ่นี้ลิงก์กับบางไพ่ที่ขึ้นมาแล้วนั่นหมายถึงพลังงานของคู่บางคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นธาตุดินที่แบบคุณรอจังหวะบางช่วงของชีวิตรักที่แบบว่ารอให้มันหมดแกปบางอย่างของการรอคอยรอให้มันหมดแกปบางอย่างที่มันเหมือนคล้ายๆกับภาคพลังงานของคุณกับใครบางคนอยู่เพื่อรอการปลดปล่อยบางอย่างที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันสามารถที่จะแบบ take action หรือ express บางอย่างได้เต็มที่ พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของคู่บางคู่ที่ express feeling ต่อกันอยู่แล้ว แต่มันเป็นพลังงานของบางคู่ที่ลิงก์กันกับไพ่พลังงานพวกนี้ที่เขาเรียกว่าคุณบางคนตรงนี้รอเพื่อมี energy แบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะมันยังมีพลังงานแบบนี้ลิงก์กับพลังงานตรงนี้อยู่นะคะ พลังงานตรงนี้มาดูกันเห็นไหมไพ่มีพลังงานนี้ด้วยคือ มีไพ่ Let Your Friends Help You เป็นพลังงานของธาตุดินบางคนที่แบบว่าความรักเนี่ยของคนบางคนที่แบบมีพลังงานบางอย่างที่มันแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าแบบ negative มากกว่าพลังงานบวกอะไรแบบเนี้ย มันจะมีบางคนที่แบบ อยากได้กำลังใจ อยากได้พลังงานบวก อยากได้การ support อยากได้คำแนะนำดีๆ อยากได้ความช่วยเหลือ อยากมีคนอยู่ข้างๆ หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าอะเราไม่ alone หรือเราไม่โดดเดี่ยวเกินไปอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคะ มันจะมีบางคนที่รู้สึกแบบนี้ได้ โอเค ทีนี้มาดูพลังงานไพ่ตรงนี้ที่ไข่มาส่องกัน มาดูซิว่าธาตุดินเนี่ย พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง การส่องในช่วงความรักที่เป็นช่วงเดือนมีนา พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นใครมีสถานะอย่างไรในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้เป็นแรนดอม มาดูซิ ธาตุดินความรักในช่วงเดือนมีนาเป็นยังไงนะ ธาตุดินความรักในช่วงเดือนมีนาเป็นอย่างไรคะ มาดูกัน ความรักของชาวธาตุดิน ในช่วงเดือนมีนาคม Oh my god <gasps> โอเค ไพ่ก็ถือว่าออกมาดีอยู่นะ ไพ่ก็ถือว่าออกมาดีอยู่ พลังงานตรงนี้มี energy ตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าตรงกลาง อ่ะ โอเค ความรักของธาตุดินบางคน บางสถานการณ์มีพลังงานที่เขาเรียกว่าความรักคือ challenge อย่างหนึ่งในชีวิต บททดสอบอย่างหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตมันแบบว่าเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ราบเรียบไปทั้งหมด มันมีทั้งความท้าทาย และมีทั้งความที่จะต้องใช้ put the effort หรือ make the effort ในเรื่องของความรัก หรือบางคนเป็นธาตุดินบางคนที่เขาเรียกว่ามันมีเรื่องบางอย่างในชีวิตที่ challenge คุณอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะแบบเป็น part ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น part ของคนที่เป็นธาตุดินที่มีคู่ เป็นครอบครัวกัน หรือเป็นโสดอะไรก็ตาม มันจะมีพลังงานแบบนี้ ที่มันเป็นช่วงเวลาที่ว่ามันจะต้องมีการพยายามหรือท้าทายในเรื่องของชีวิตรัก แล้วพลังงานตรงนี้เนี่ย มีบางคนเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับราศีเมษหรือธาตุไฟได้ แล้วก็อีกในหนึ่งคือคนบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนในเครื่องแบบค่ะ บางคนมีพลังงานกับคนที่เกี่ยวกับคนในเครื่องแบบโดยตรงเลย หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพลังงานที่มีความเป็นผู้นำได้ หรือมีความเป็นคนที่สามารถนำครอบครัวหรือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเป็น leader ให้กับชีวิตของคุณได้ หรืออีกในหนึ่งคนบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานที่มี energy บางอย่างที่ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับคนรักหรือพลังงานความรักที่เป็นคนที่แบบเขาสามารถเป็นคนรักที่ดีได้อะหรืออีกในหนึ่งถ้าเป็นพลังงานของผู้ชายที่แบบว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบเหมือนคล้ายๆกับพร้อมกับการมีพลังงานของการเป็นพ่อหรือเป็นแม่ หรือเป็นอะไรก็ตามแต่มันจะมีพลังงานของความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแฝงอยู่ในไพ่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือพลังงานของการจัดการ organization อยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้มี energy 6 เหรียญใครจะบอกว่าคนที่มีความรักที่พอดีต่อกัน มันคือความรักที่คุณและคนรักพยายาม balance ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพลังงานของคู่บางคู่ ที่ความรักมันต้องมีการพยายามบางอย่างมากๆ หรือมีพลังงานของการท้าทายหรือ challenge บางอย่าง มันเป็นความรักที่บางท่านตรงนี้ธาตุดินคุณต้องการความ balance มากๆ หรือความเท่าเทียมบางอย่างในชีวิตรัก คนบางคนยังรู้สึกว่าบางอย่างยังไม่ balance หรือฉันรู้สึกว่ามันยังไม่แฟร์กับบางอย่างเลย ฉันอยากได้ความเท่าเทียมยุติธรรมในความรัก มันก็อาจจะมีอะไรแบบที่ต้องใช้ความพยายามกับตรงนี้ได้ นี่พลังงานตรงนี้ค่ะมี energy lover เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีพลังงานของคู่รักอยู่ตรงนี้มากๆเลยอะ ไพ่ใหญ่ในวันนี้มีขึ้นมาทั้งหมดประมาณ 3 ใบ มีไพ่ใหญ่ขึ้นมา 2 ใบแล้วคือ The Emperor แล้วก็พลังงาน The Lover พลังงานตรงนี้ตัวบางคนตรงนี้ธาตุดินการผสมมังกรคุณอาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นเมถุนนะคะ เมถุนในที่นี้เขาอาจจะเป็นลัคนาหรือราศีหรือคนที่มีดาวศุกร์หรือพวกดาวความรักอะไรแบบนี้ที่อยู่ในเมถุนก็ได้ แล้วก็อีกในนึงเนี่ยพลังงานแบบนี้เป็นความรักที่เขาเรียกว่า เป็นรักที่มีพลังงานความ เขาเรียกว่าความรักความเสน่หาเลยก็ตามแต่แฝงอยู่ใน energy ของคู่บางคู่ตรงนี้มากๆที่เป็นธาตุดิน นะคะแล้วก็พลังงานตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุลมได้ด้วยสำหรับดินบางท่านก็ไฟด้วยนะคะพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็น energy ที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นธาตุดินบางท่านที่มันเป็นความรักที่มันมีพลังงานบางอย่างที่มันมีพลังงานของ energy ที่เป็น พลังงาน negative แฝงอะหรือพลังงานของคนที่ต้องการความรักที่ เท่าเทียมหรือ balance หรือรู้สึกว่ายุติธรรมเนี่ยมันจะมีบางคนที่เขาเรียกว่ามี option บางอย่างในเรื่องของความรักเข้ามาด้วย บางคนนะธาตุดินบางคนคุณอาจจะเป็น option หรือทางเลือกบางอย่างในความรักกับใครหรือบางทีอาจจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า มันมีจุดหนึ่งที่บางท่านตรงนี้อาจจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของความรัก หรือสถานการณ์บางอย่างที่รู้สึกว่าจะต้องมีทางเลือกที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นแล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ย มี energy แบบนี้ มี energy 8 เหรียญ 9 เหรียญ พลังงานตรงนี้เป็น energy ของความรักความมั่นคงกับคู่บางคู่ตรงนี้ค่ะ คู่บางคู่ที่มีความรักที่ดีต่อกันของธาตุดิน เป็นความรักที่มีความเขาเรียกว่าความลงตัวหรือความซื่อสัตย์หรือความเขาเรียกว่า ความที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นคนที่พยายามบางอย่างเพื่อกันและกัน หรือโฟกัสเพื่อกันและกัน แล้วก็พลังงานตรงนี้จะมีธาตุดินบางคนที่เขาเรียกว่าเป็นธาตุดินโสด มีธาตุดินบางคนที่เป็นธาตุดินโสดที่เขาเรียกว่าคุณโฟกัสกับในชีวิตด้านอื่นๆหรือชีวิตด้านอื่นของคุณดี แต่ว่าขาดพลังงานอีกอย่างเดียวคือความรักนั่นเอง นะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้มี energy ตรงนี้ด้วย บางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำได้ด้วย เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมี หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานตรงนี้ที่หมายถึงว่าเป็นธาตุดินที่ ลึกๆเลยตรงนี้มีบางคนอะที่คุณมีพลังงานที่แบบเหมือนคล้ายๆกับ energy คุณพร้อมกับการที่จะมีความรัก หรือพลังงานในความรักของคุณอะมันปริ่มมากๆพร้อมที่อยากจะ express feeling ให้กับใครบางคน นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ พลังงานตรงนี้มี energy ของตัวคุณด้วยพลังงานเหรียญคือพลังงานของ energy ที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้คือธาตุดินบางคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ความต้องการของตัวเอง แล้วก็รู้พลังงานที่เรียกว่าเขาเรียกว่ารู้ใจของตัวเอง หรือว่ารู้พลังงานที่มีพลังงานของความที่แบบ มั่นคงหรือหนักแน่นกับพลังงานบางอย่าง แล้วก็อาจจะเป็นธาตุดินที่ดิวด้วยกันเองก็ได้ นะ อาจจะเป็นธาตุดิวที่ดินด้วยกันเองก็ได้ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นธาตุดินที่ดิวด้วยกันเองเนี่ย ดินกับดินอ่ะมันจะมีพลังงานของความหนักแน่นบางอย่างแฝง ธาตุดินจะเป็นพลังงานค่อนข้างที่จะแบบว่า มีพลังงาน energy ของถ้าเป็นพลังงานธาตุดินที่แบบว่าเหมือนแบบ รักใครหรือฝังกับใครเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะยึดติดหรือหนักหรือเขาเรียกว่าแน่นอะในเรื่องของความผูกพันหรือความรู้สึกอะค่อนข้างมาก แล้วก็พลังงานตรงนี้มีไพ่ The Star บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นกุมภ์นะคะเขาอาจจะมีชาร์ต strong chart ของเขาอะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือว่ารวมถึงดาวศุกร์หรือดาวจันทร์หรืออะไรแบบนี้บางคนมีพลังงานเกี่ยวกับ ธาตุที่เป็นธาตุลมราศีกุมได้แล้วพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของ energy ของความหวังความศรัทธาความเชื่อความปรารถนาสิ่งที่คุณมีพลังงานเชื่อมั่นหรือพลังงานบวกดาวต่างๆเหล่านี้หรือหมู่ดาวหรือว่าสิ่งบางอย่างที่เป็นพลังงาน energy ที่อยู่ในจักรวาลตรงนี้สามารถสรรสร้างหรือว่าเนรมิตหรือว่า make a wish ให้มันเป็นแบบ สิ่งที่dream come true ตรงนี้ได้นะคะขอให้มีพลังงานของ energy บวกๆเข้าไว้ทีนี้ พลังงานตรงนี้มาดูซิว่าคลิปของธาตุดินพลังงานตรงนี้ไพ่นางฟ้าในวันนี้ปิดท้าย ต้องการจะมาบอกอะไรให้กับ ชาวธาตุดินบ้างขอดูไพ่พลังงานบวกๆ ให้กับพลังงานความรักของชาวธาตุดินกับสมังกรในช่วงเดือนมีนานะคะขอคำตอบจากนางฟ้าหน่อยค่ะว่ามีอะไรให้กับชาวธาตุดินบ้างความรักในช่วงเดือนมีนา ความรักในช่วงเดือนมีนานะคะ คำตอบของนางฟ้ามีอะไรให้กับธาตุดินบ้าง โอ้ว้าว ไพ่พลังงานสวยจังเลยอ่ะแล้วก็จะบอกว่าแปลกมากเลยแปลกมาก ไพ่พลังงานของคุณมี helpful people ask for help ask for help from others แล้วก็มีไพ่ you are ready ใครจะบอกงี้ว่าไพ่ของคุณพลังงานแบบนี้ค่ะ เฮ้ย helpful people กับ ask for help from others นะคะมีพลังงานในกองไพ่นี้คือ let your friends help you หรือการ ask accept support from others ด้วยมันเป็นพลังงานของธาตุดินบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่าชีวิตพลังงานโดยรอบในช่วงพลังงานใกล้ๆแบบนี้มันจะมีพลังงานบวกของธาตุดินในพลังงานที่เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานการขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างที่บางทีคนบางคนอาจจะรับรู้ได้ หรือคนบางคนตรงนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นหรืออาจจะไม่ได้สัมผัสได้ทั้งหมด 100% แต่พลังงานตรงนี้ไพ่นางฟ้าทั้งสองเซตอะขึ้นมาเป็น helpful people กันกับพลังงานของการ ask for help หรือการ support จากพลังงานที่เป็นสิ่งอื่นๆรอบๆอยู่ตรงนี้ชัดมากๆเลย แล้วก็มีไพ่พลังงาน you are ready ด้วย พลังงานสวยมากเลย เอ้ย แปลกจังเลยอะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา พลังงานแปลกมากๆเลยค่ะ พลังงานเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า มันคือเอาง่ายๆเลย มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ อ่ะ ถ้าใครที่มีพลังงานเนรมิต อ่ะเขาเรียกว่าเป็นพลังงานอย่างที่บริวาร หรือกัลยาณมิตร หรืออะไรก็ตามแต่พลังงานตรงนี้มันจะเป็น energy แบบที่มีสิ่งบางอย่างรอบข้าง หรือรอบตัว หรือเป็นพลังงานสิ่งอื่นๆตรงนี้ที่บางทีคุณอาจจะนึกถึงหรือนึกไม่ถึงก็ตาม มันมีพลังงานดีๆอยู่ตรงนี้ล้อมรอบชาวธาตุดินบางท่านอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นพลังงานของอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่ามีบางคนตรงนี้พลังงานนางฟ้าต้องการจะบอกว่าคุณพร้อมค่ะ คุณพร้อมกับพลังงานบางอย่าง อย่างเช่น พร้อมที่จะเรียนรู้ อย่างเช่น พร้อมที่จะมีการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง หรืออย่างเช่น พร้อมกับการที่จะมอบพลังงานบางอย่าง หรือความรักอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ นะคะ ว้าว ไพ่พลังงานสวยมาก แล้วก็ในกองไพ่นี้มีไพ่ Big Happy Change ด้วย มันคือความพร้อมบางอย่างที่เป็นความสุขมากๆ ความสุขครั้งใหญ่ที่มีให้กับชาวธาตุดินตรงนี้ได้ด้วย นะคะ พลังงานสวยมากเลย เอาพลังงานบวกมาให้แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ตรงนี้นะ ไข่ก็ไม่ได้หายไปไหนนาน ก็คือคลอดก็จะพยายาม recover ตัวเองให้เร็วที่สุด นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ ฝากทุกคนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็อยู่ข้างๆกันนะคะ ใครจะมาส่งพลังงานบวกให้เสมอ ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ